ทำไมกัมพูชาเป็นประเทศด้อยพัฒนาและเป็นประเทศบ้านป่าเมืองเถื่อน ซึ่งที่ผมพูดแบบนี้ได้เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าทางกัมพูชานะครับให้ชาวต่างชาติเนี่ยสามารถไปยิงอาวุธสงครามได้ภายในประเทศเพียงแค่จ่ายเงินนะครับ จะเห็นได้เลยว่ามีอาวุธหนักตั้งแต่ปืนแบบ.50นะครับ ไปจนถึงจรวด RPG และที่ผมพูดแบบนี้เนี่ยก็คือประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขาไม่ทำกันนะครับที่ให้คนต่างชาติเนี่ยมายิงอาวุธสงครามในประเทศได้เพียงแค่จ่ายเงิน จะเห็นได้เลยว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนา และเป็นประเทศที่ไม่มีประสิทธิภาพทางด้านกฎหมายนั่นเอง โดยมีคลิปชาวต่างชาติหลายคนนะครับไปยิง RPG ในกัมพูชา อย่างวิดีโอนี้เนี่ยนะครับทดสอบยิง RPG กับซากรถเก่าได้เลย เรียกได้ว่าไม่มีประเทศไหนนะครับที่ผมรู้จักเนี่ยที่เขาพัฒนาแล้วจะให้คนต่างชาติไปยิงอาวุธสงครามได้ในประเทศแบบนี้เพียงแค่จ่ายเงิน และถ้าคุณไม่เชื่อนะครับก็ลองหาใน YouTube ว่า Shoot RPG in Cambodia จะเห็นได้เลยว่ามีชาวต่างชาติหลายประเทศ จ่ายเงินเพื่อไปยิง RPG ในกัมพูชา ผมละงงจริงๆว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่บ้านป่าเมืองเถื่อนหรือไงวะเนี่ย